กำลังเป็นไวรัลในกัมพูชาเลยนะครับว่าทางกัมพูชาสามารถที่จะโจมตีอากาศยานไร้คนขับของไทยได้ครับเราไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันหน่อยครับนี่คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
นี่เป็นภาพโดรนที่กำลังถูกไฟไหม้ครับ นะแล้วก็ตอนที่เป็นประเด็นออกมาบอกว่านี่คือโดรนของกองทัพไทย โดรนกัมพูชาสอยร่วงครับและกัมพูชาเขาอ้างว่าเขาใช้ปืนประทับบ่านะของจีนที่มีข้อมูลว่ากัมพูชาจัดหาอาวุธชนิดนี้มาประจำการในกองทัพช่วงกลางเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
สามารถยิงโดรนตรวจการได้นะครับนะแล้วก็ยิงตกในพื้นที่เมืองปอยเปตจังหวัดบันเตียเมียนเจยแต่จากข้อมูลของเพจนะฮะที่เชี่ยวชาญด้านยุทโธปกรณ์ทางทหารวิเคราะห์ซากโดรนในคลิปเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราเห็นคลิปนี้นะครับว่ามันไม่ใช่โดรนรุ่น Dominator XP ของกองทัพอากาศแต่น่าจะเป็นโดรนอีกรุ่นหนึ่งนะของกองทัพครับล่าสุดคุณผู้ชมมีความชัดเจนแล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยเป็นโดรนรุ่นไหนกันแน่ยังไง
ค่ะ
นะแต่ที่จากการตรวจสอบเนี่ยไม่น่าจะใช่รุ่น Dominator XP ภาพด้านซ้ายมือแต่น่าจะเป็นโดรนรุ่น DP 20 หรือว่า DI 04 ครับ
ค่ะ
ล่าสุดครับ ไม่ต้องปล่อยให้สงสัยนานเพราะว่าทางศูนย์แถลงข่าวร่วมสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะครับโดยรองโฆษกกองทัพบกบอกว่าโดรนตรวจการของไทย ขาดการติดต่อขณะบินสังเกตการคาดว่าน่าจะเสียการควบคุมและตกทางทิศตะวันออกของปอยเปตประมาณ10 กิโลเมตรส่วนรายละเอียดว่าถูกโจมตีหรือไม่หรือมีเหตุขัดข้องใดตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบครับ
นะครับ ก็คาดว่าน่าจะเสียการควบคุมนะครับ แล้วก็ น่าจะตกนะครับ แล้วก็ กัมพูชาก็ได้มีการออกข่าวมานะครับ รายละเอียดก็คือ UAV ตัวนี้เนี่ยเป็นของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศของกระทรวงกลาโหม ที่สนับสนุนกองทัพบกนะครับในการปฏิบัติการนะครับ เป็นรุ่น DP 20 ที่อยู่ในระหว่างการวิจัยแล้วก็พัฒนาปัจจุบันเนี่ยอยู่ในขั้นการทดลองใช้นะครับ แล้วก็ได้นำมาปฏิบัติการ
ขณะที่ศูนย์แถลงข่าวร่วมชายแดนไทยกัมพูชาโดยศรชลก็ขอความร่วมมือผู้ประกอบการกิจการทางทะเลในการใช้โดรนว่าพื้นที่แท่นผลิตปิโตรเลียมนะคะเป็นเขตหวงห้ามหากใช้โดรนมีอันตรายต่อแท่นผลิตน้ำมันไม่ว่าเหตุใดก็จะมีความผิดตามกฎหมายและกองทัพเรือจัดกำลังเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วนะคะเพราะเรากลัวว่าจะมีการโจมตีแท่นขุดเจาะน้ำมันตามที่มีกระแสข่าวนั่นเองค่ะ
หลายฝ่ายเชื่อว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อภารกิจเพราะว่าที่ผ่านมาเวลาเราเห็นคลิปการโจมตีพื้นที่สำคัญทางยุทธศาสตร์ของฝ่ายตรงข้ามจะเห็นว่าในภาพเนี่ยก่อนเกิดการระเบิดในจุดเหล่านั้นกล้องที่เล็งเป้าจะมีกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆซึ่งบางคลิปบอกว่าเป็นภาพถ่ายอินฟราเรดแต่จริงๆแล้วเป็นหน้าที่ของโดรนตรวจการที่คอยชี้เป้าส่งข้อมูลให้กับอาวุธสนับสนุนซึ่งเราก็เสียโดรนที่ทำหน้าที่นั้นไปเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งทางกองทัพบอกแล้วนะคะว่าแม้เราจะเสียโดรนเนี่ยแต่ว่ายังมีอีกแบบหลายอย่างหลายประเภททีเดียวนะคะที่เราเองมียุทโธปกรณ์ที่สำคัญแล้วก็แม่นยำนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เรายังคงได้เปรียบอยู่แต่ว่าฝั่งกัมพูชาเขาเอาคลิปนี้ไปโอ้โห
ไปเคลมเลย
ไปเคลมเลยบอกว่าเห็นไหมเขาเจ๋งไหมเขาสามารถยิงโดรนของเราได้
ครับ
เข้าใจผิดแล้วไอ้หนู
โอ้โห ธรรมดา
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ